สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ครับมื้อนี้ช่วงเที่ยงๆครับทางช่องเดินทางมาอยู่ที่วัดปู่โคราชครับเพื่อพา FC ทางช่องมาตามแนวทางตัวเลขครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 14 แล้วครับถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายท้ายสุด นะครับพ่อได้ให้ FC หาตัวเลขแนวทางท่านนะครับFC เขามาแล้วมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์เด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ FC สิบ่ได้พลาดข่าวสาร ครับเวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับ เพราะว่าทางช่องไปติดตามกันหลายสำนักนะครับ เอาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเข้าไปสัมภาษณ์ตัวเลขแนวทางครับของปู่โคราชครับโค้งสุดท้ายท้ายสุดเลยครับ ว่าปู่สิเด่นให้ตัวใดแน่ เข้าไปสัมภาษณ์กับนมัสการปู่พร้อม ๆ กันเลยครับ กราบนมัสการครับปู่
คือดัง
จ้ะเจริญพร
กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการปู่
เจริญพรเจริญพรหาชุดสรุป ทันบ่น้อ มันตรงเลขดังหมดบ่
ท่านคือเก่าเหรอปู
ชุดสรุป
ดังก็จำเป็นแล้วปูหมองหัน
พอ
ต้องก็บ่อยากให้มันดังล่ะ เฮ็ดตามสูตรให้มัน
เบิ่งเด้อ <laughs> เบิ่งเด้อเป็นจั่งใด
จ้ะเอา มาเบิ่งนำกันเป็นจั่งใดก็มาเบิ่งนำกันนะคะ
มันตรงใจบ่ มันตรงเลขดังหมดแล้วบ่จัก
จ้ะ จ้ะ
ให้ได้เฮเด้อปู่อัน
ได้เฮแน่นอน
ครับ อันงานบุญวัดปู่นี่มื้อใดก็ครับ
น่ะ
ที่4 เมษา
4 เมษา ตอนนี้ไอ้พ่อออกไม่ออกเพิ่นก็ออกมาทำเคียงจักสารแม่นบ่ปู่ ครับ FC ที่อยู่ใกล้เคียงเด้อครับเตรียมมาสอยดาววัดปู่นะครับ วันที่4 เมษายนนะครับ FC หมอลำใหญ่ ครับ
หมอลำ30,000
บอกบุญไปหา FC ของปู่โคราชนำนะครับ วันที่4 เมษา
หมอลำ30,000
ครับมาบุญพระเวทนำกัน
หมอลำ3 วันนะคะ
หมอลำ30,000
โอ้30,000องค์ก็ได้ยินว่า30,000ฟังผิดปะเนี่ย
ไม่ปฐมหรอก ลำซิ่ง
โอ้หมอลำซิ่ง
มันเขียนผิดแล้วเขียนฟ้าวหลาย
อันนี้เป็นชุดเต็มนะคะ แล้วมารอเบิ่งปูสิ
ชุดสรุป จากทุกสูตรแล้ว
ค่ะ สิตัดออกเหลือจักโตนะคะน้อยๆแข็งๆ
สรุปจากทุกสูตร
มาร่วมกันอยู่นี่แล้วเนาะปูเนาะ
นี่ล่ะ ตัดเลขดับ ตัดเลขดับ ตัวนี้บนอย่างเดียวได้ตัวนี้เด้อสรุปบน
จ้ะ
แยกบนล่างมันบ่คะ
บอกตัวนี้บนอย่างเดียว
อ๋อสูตรนี้เป็นบนอย่างเดียวสรุปบนอย่างเดียว อ่ะสรุปบนอย่างเดียวนะคะ FC แฟนคลับทางช่องนะคะมารอลุ้นนำกัน ปูเขียนชุดเต็มออกมาแล้วนะคะบัดปูสิมาตัดให้เด้อบัด
คือจะเป็นช่องนี้ คือจะเป็นช่องนี้
ส่งสิเหลือบ่หลายคู่บ่ปู่
คือจะเป็นช่องนี้ ตัวหมักคือจะเป็นช่องนี้ บ่กล้าตัด ตัดออก เด่น เด่นบน
901นี่เด่นบนบ่คะปู
มาคู่ได้ เด่น เก้าดับ หลักหน่วย ตัดตัวนี้ออก ศูนย์ดับหลักสิบ มันเหลือตัวนี้เท่านั้นเอง
9091 เอ้า
ตัวเด่น
บ่คือไผเด้ล่ะปู9091ไม่เหมือนใครเด้ล่ะปู
เหลือเด่นๆนะ อีกสูตรหนึ่งไหนล่ะ หาสูตรเลขเด่นมาก่อน สูตรเลขเด่น สูตรเลขเด่น มันจะเหลือ อยู่แค่4ตัว เลขบน เหลือ 15 16 90 จะเหลืออยู่แค่นี้ เลขนะ
ค่ะ แล้วอยู่หาคู่เหนือปู อ่ะเหลือสรุปเหลือห้าคู่นะคะ
ตัวนี้
<coughs>
เลขพิเศษ
พิเศษจังไรปู มีที่ไปที่มาบ่ค่ะ
เลขพิเศษ เลขพิเศษ เลขฝัน
เลขความฝันบ่นี่ปู่
เลขฝันเลขสวด
เด็กสวด
861 538
นี่เลขสามเกจิเดี๋ยวนี้บ่ใช่เกจิเดียว
เป็นสวดบ่ค่ะ
<laughs>
เลขฟันนี่538บ่ค่ะ
นี่เลขฝันนี่เลขฝันสองตัว เลขฝันสองตัว ตัวนี้เลข
เลขฝัน 538 563
ตัวนี้ เลขสวด
แม่นบ่ปู่
สวดของโบราณ
โอ้ยเขียน816ซั่น861ตัวเนาะ อืม เลขฝัน ปู่เขียนใส่ปากกาหน่อยนะคะเนาะเดี๋ยวจะว่าจะจดใส่ตัว
สรุปแล้วเหลือแค่นี้
เอ้าคือมาเขียนเลขสวดอีกบัดนี้
จะเน้นได้ตัวนี้
อ๋อบ่ทันงาม
เน้น63
ลอง
รอง91โอ้เน้น63
ตัวรอง
16
เน้นสามหางในเลขบนบนอย่างเดียว
เน้น63รอง16กับ91
6กับ9มันตัวเดียวกัน
แม่นจ้ะ
สรุปบนอย่างเดียวเนาะปู่
สรุปบน
เน้นสามคู่เลยบ่ปู่
เห็นครับ มันเลยตรงกันเลย
เอาครับ
ตรงกันก็เลขสูตรเน้นเลย
รอตัวเลขใหญ่ๆครับผม
เหลือแค่นี้แหละสรุปบน
16 63 91เอาค่ะ
เดี๋ยวตรงก็เลขดัง ตรงก็เลขดังหาลอตเตอรี่บ่ได้
ค่ะ
อืม
<laughs> ลอตเตอรี่หมดไปบุ
แม่นอยู่มั้ง ดังขนาดนี้
พิจารณาเบิ่ง
อ่ะแคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอนะคะแคปหน้าจอ
อื้อฮือ
พิจารณาเบิ่ง สรุปแล้วล่ะ
เอา
สรุปแล้วนะปู่เนาะบนอย่างเดียวนะคะ เลขเด่นบนนะคะก็มี901นะคะ ปูประกบคู่ไฮนะคะ มี 90 91 15 16 แล้วก็63นะคะ ปูวงกลมเน้นให้3คู่คือ91 16 แล้วก็63นะคะ แล้วก็เลขสวดนะคะไปสวดนะคะเนาะ3นะคะ อาจารย์นะคะ3พระอาจารย์ นะคะเนาะได้861นะคะ แล้วก็เลขฝันนะคะ538 563ด้วยค่ะเด้อ พิจารณาเบิ่งนะคะเป็นแนวทางฝากตอนกันนะคะ
พิจารณาเบิ่งตรงใจไผบ่
ผู้ว่าตรงใจไผบ่นะคะก็ พิจารณาเบิ่งนะคะเพื่อมัก
คิดว่าได้เฮนะงวดนี้
ได้เฮบ่ปู
คิดว่า
ปูว่าคิดว่าได้เฮนะคะงวดนี้เนาะ เพราะว่าแนวทางตัวเลขของปูโคราชคือจังเฮาหูนะคะ FC เดินยากมาถึง10งวดนะคะ แต่ว่าก็มาผ่าน2งวดติดเนาะปูเนาะกับงวดสัญจรนะคะงวดนี้ปูว่า จะได้เฮแน่นอนว่าซั่นเอาเป็นแนวทางฝากตอนกันไปนะคะ เอาค่ะสุดท้ายนี้ก็กราบขอบคุณนะคะ ปูนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้ FC แฟนคลับทางช่องนะคะได้มีโชคมีลาภต้องกันนะคะ สาธุค่ะ
เฮงๆรวยๆ
สาธุค่ะปู
เอาครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับโค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับจากปูโคราชนะครับแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางครับ มักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับขอคนละ1ไลค์1แชร์เด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจ ครับสุดท้ายนี้ให้ FC ทั้งสองครับสุขๆมันๆร่ำรวยสุขุสุขคนครับในวันที่16ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ